รายงานพิเศษส่งตรงจากเทศกาลหนังเมืองคานส์ครับผม
วันนี้นะพัตโตะนะคะ รวมถึงหนุ่มซันนี่ แล้วก็วินเนอร์ทั้ง สาม คนจากกิจกรรม Nine Entertain Surprise Trip ครั้งที่ สิบ ของเรา ก็จะมีการประมวลภาพความประทับใจจากทริปนี้มาให้พวกเราได้ดูกันด้วยค่ะ
ครับ
และตอนนี้พัตโตะพร้อมแล้วนะคะ เชิญพบกับพัตโตะเลยค่ะ เชิญค่ะ
Nine Entertain Surprise Trip ครั้งที่ สิบ นี้พระโตไม่ได้มาคนเดียวนะครับ แต่ว่ารวมถึงผู้ร่วมทริปของเราอย่าง สาม แฟนรายการรวมถึงซันนี่สุวรรณเมธานนท์ด้วยนะครับ เราลองไปถามความรู้สึกของพวกเขาดูดีกว่านะครับ ว่าพวกเขารู้สึกยังไงที่ได้มาสัมผัสกับเทศกาลหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้ครับ ทันทีที่พระเอกอารมณ์ดีซันนี่สุวรรณเมธานนท์และแฟนรายการที่ผ่านการคัดเลือก ได้มาสัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของงานเทศกาลหนังระดับโลกอย่างเทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่ หกสิบหก รวมทั้งได้มีโอกาสเห็นภาพการเตรียมความพร้อมของงานมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็ทำเอาผู้ร่วมทริป Nine Entertain Surprise Trip ครั้งที่ สิบ ต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศงานระดับโลกที่ไม่ใช่ว่าใครก็เข้ามาได้ครับ
ก็มันคงเป็นระดับโลกแหละฮะ มันยิ่งใหญ่กว่า คือมันเป็นหนังแบบหนังทั้งทั่วโลกอะทั่วโลกมาขายหมด แล้วก็มีหนังแบบที่ดังๆก็พวกฮอลลีวูดอะไรเงี้ยก็มามาฉายมาฉายเปิดตัว ก็ถือจัดงานที่นี่ก็ถือว่าแบบหรูหราครับผม
แถมหนุ่มซันนี่ยังอดทึ่งไม่ได้อีกด้วยนะครับว่าในงานนี้มีนักท่องเที่ยวและแฟนพันธุ์แท้ที่ชื่นชอบดาราและผู้กำกับระดับโลกเป็นจำนวนมากมารวมตัวกัน ทั้งยังต่างจับจองพื้นที่เพื่อจะได้ยลโฉมดาราในดวงใจอย่างใกล้ชิดกันตั้งแต่เช้าตรู่กันเลยทีเดียวครับ ส่วน สาม แฟนรายการของเราไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะแค่ได้ก้าวเท้ามาเหยียบงานเทศกาลหนังระดับโลก พวกเขาก็ดีใจจนน้ำตาแทบไหลแล้วครับ แถมพอได้เห็นดาราที่มีชื่อเสียงทั้งพระเอกหนุ่มลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ โทบี้ แม็กไกวร์ นิโคล คิดแมน และคนอื่นๆอีกมากมาย พวกเขาก็พูดได้คำเดียวเลยนะครับว่าไม่ฟินไม่ได้แล้วล่ะครับ
ประทับใจค่ะได้เจอลีโอนาร์โดแล้วก็โทบี้แม็กไกวเออร์ค่ะแล้วก็ลีโอนาร์โดโบกมือให้ด้วย
ก็ค่ะได้เจอแบบว่าดาราฮอลลีวูดตัวเป็นๆได้แบบว่าเหมือนได้กระทบไหล่ใกล้ชิดเขาอยู่แค่เอื้อมจริงๆอะค่ะมันแบบสุดยอดจริงๆอะสุดยอดมากๆค่ะ
ได้เห็นคนที่เคยเห็นแต่ในทีวี เห็นตัวจริงๆก็แปลกเหมือนกันนะครับ เหมือนว่าอารมณ์ว่า ได้เห็นคนที่มีความสามารถมากขนาดนี้เป็นตัวเป็นๆนะครับผม
คุณผู้ชมครับ นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในหลากหลายกิจกรรมสุด Exclusive ที่ Nine Entertain ของเราเตรียมไว้ให้กับแฟนรายการทุกๆคนนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นกิจกรรมอะไร คุณผู้ชมติดตามได้นะครับ ในทุกช่วงเวลาของ Nine Entertain ครับ
ขอบคุณพัตโตะด้วยนะครับผืม
อ มเต็มอิ่มจริงๆนะคะสำหรับบรรยากาศที่นำมาฝากกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะพัตโตแล้วก็ต้องขอบคุณยิ่งกว่านั้น ก็คือผู้สนับสนุนนะคะ กิจกรรมนี้ค่ะ เครื่องสำอางชีเน่และ Toyota Camry นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับข่าวต่อไปนะฮะกลับมาที่เรื่องชุลมุนวุ่นรักของโดมปกรณ์ลำกันบ้างดีกว่าหลังจากโดนอินสตาแกรมนะฮะปริศนาพ่นพิษงานนี้หนุ่มเสียเหลี่ยมหล่อก็เลยต้องออกมาเคลียร์ผ่านเว็บไซต์
ค่ะ อืม
YouTube ครับ
ประกาศ นี่คือแถลงการณ์ฉบับล่าสุดของผม ที่ผมขอเรียกมันว่า แถลงการณ์ฮาเลมโดมนะครับ
โดมปกรณ์ลำเปิดอกผ่านเว็บไซต์ YouTube กรณีมีกลุ่มบุคคลปริศนาสร้างอินสตาแกรมที่ใช้ชื่อว่าฮาเลมโดมโดยนักร้องเจ้าของฉายาเสียเหลี่ยมหล่อระบุว่ามักโพสต์รูปและเขียนข้อความ
ก่อนอื่นเลยผมคงต้องขอโทษทุกๆคนด้วยครับสำหรับความล่าช้าโดมเนี่ยแหละครับ เข้ามาคอมเมนต์เองเลยว่า รูปนี้ ตัวโดมเนี่ยบอกว่ามีเขียนว่าอะไร
รวมถึงข่าวในอดีตทำให้ตนเสียหาย ด้วยการยกเมฆนั่งเทียนบิดเบือนข้อมูล
พลอยก็เขียนว่าเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของอดีตคนรักของโดม ทั้งพลอยเชอร์มาน เพ้นปารนัทและล่าสุดนะคะมีภาพนักร้องสาวร่วมค่ายเมทัลวงพอยซันนอนหนุนหลังหนุ่มโดมกลางทะเลภูเก็ต
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรูปนี้ถูกบิดเบือนนะครับจากคุณฮาเลมโดมเนี่ยนะฮะหรือครับ
ซึ่งเจ้าตัวยืนยันด้วยภาพต้นฉบับว่าไม่ได้ไปกันสองต่อสองเหมือนภาพที่อินสตาแกรมเจ้าปัญหาหยิบมาสร้างกระแสค่ะ
มันเป็นภาพที่มีคนอื่นอยู่อีกมากมายนะครับ
แม้ในแถลงการผ่านโลกออนไลน์ของหนุ่มโดมจะไม่ได้เจาะจงว่ามือดีที่สร้างอินสตาแกรมมาแฉตนนั้นเป็นใครนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะเอาภาพให้เด็ด กับเจ้าของโรงแรมหนึ่งโรงแรมที่นั่นนะครับ
แต่หลายคนก็จับจ้องไปที่อดีตแฟนสาว
หลังจากนั้น
กัสจังจิรันธนิน ที่เพิ่งสะบั้นรักกันไปสดๆร้อนๆเมื่อสองเดือนก่อน งานนี้เลยร้อนถึงฝ่ายหญิงค่ะ ต้องออกโรงชี้แจงแบบทันควันว่าเธอไม่มีส่วนร่วมกับอินสตาแกรมปริศนานี้แม้แต่น้อยค่ะ
ไม่รู้สึกแย่หรอกค่ะเพราะว่าโดนโดนอะไรอย่างนี้มาเยอะอะค่ะใช่ชินค่ะเขาก็คงโกรธแหละค่ะเวลาเขามีข่าวไม่ดีเขาก็โกรธอยู่แล้วอะค่ะโอ้ยไม่ต้องเคลียร์ค่ะเขาบอกเขาบอกว่าเขารู้ตัวคนทำแล้วก็จะเคลียร์อะไรอะคะรู้แล้วนี่คะคือเขาก็บอกหนูตลอดว่าพี่อยู่มาสิบห้าปีพี่มีแฟนคลับเยอะนู่นนี่นั่นแบบคือเขาสร้างบารมีของเขามาก็ต้องเข้าใจใช่ไหมแฟนคลับเขาเยอะเราเข้าใจอยู่แล้วคนก็ต้องเชื่อเขาคนของใครใครก็รักอย่างเงี้ยเรื่องธรรมดา
ตอบหนักแน่นขนาดนี้คงเป็นหน้าที่ของหนุ่มโดมแล้วล่ะค่ะ ที่จะต้องออกมาเฉลยว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังอินสตาแกรมเช้าตัวจริงนี้เป็นใครกันแน่ค่ะ
คราวนี้นะคะเรามาดูความคืบหน้าหนังไอ้หนุ่มกังนำของจาพนมกันบ้าง
เดี๋ยวเราจะไปติดตามข่าวนี้นะครับ พร้อมกับความปลื้มใจของอนันดาที่ประสบความสำเร็จที่ฟิลิปปินส์ครับ
พระเอกสุดฮอตบอยปกรณ์ยิ้มหน้าบานควงนางเอกซุปตาแดนกิมจิ ยุนอึนเฮจากซีรีส์ดัง Coffee Prince มาให้หนุ่มๆค่อนประเทศออกอาการอิจฉานะคะ งานนี้สาวอึนเฮก็พารอยยิ้มสดใสมาเรียกแสงแฟลชจากกองทัพสื่อและแฟนคลับชาวไทย ที่มารอสบตากันอย่างคึกคักเลยล่ะค่ะ โดยงานนี้คนที่แฮปปี้ไม่แพ้หนุ่มบอย ก็คือพระเอกเจ้าเสน่ห์อนันดาเอฟริงแฮมค่ะเพราะล่าสุดก็ได้เข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากเวทีประกาศรางวัลด้านภาพยนตร์ที่ฟิลิปปินส์ค่ะ หลังโชว์ฝีมือการแสดงได้เข้าตากรรมการ จากหนังที่เจ้าตัวไปร่วมทำกับผู้สร้างหนังเมืองตากาล็อกค่ะ
โอ้ได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกคือไม่เราไม่ได้ทำงานเพื่อรางวัลอยู่แล้ว คือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แรกของเรื่องนี้คือมีผมคนเดียวเลยล้วนๆกิจกรรมประจำวันอะไรอย่างเงี้ยอาบน้องอาบน้ำเห็นหมดทุกอย่าง
ส่วนนักแสดงจอมบู๊ตัวพ่อจาพนม ตอนนี้ก็เดินหน้าถ่ายทำหนังเรื่องไอ้หนุ่มกังนำของตัวเองอย่างขมักเขม้นค่ะ โดยเผยว่าการทำงานกับซุปตาแอคชั่นฮอลลีวูดดอล์ฟ รันแกรนนั้นเข้าขากันดี แต่ก็มีอุปสรรคที่ทำให้การถ่ายทำล่าช้าไปบ้างค่ะ
มีอุปสรรคเล็กน้อยก็คือในเรื่องของฟ้าฝนครับ เพราะว่าเราเราต้องปรับ location นี้เข้ามาใช้ในสตู แต่ว่าเรื่องของการทำงานก็ราบรื่นมาก คือเราเราได้ร่วมงานกับนักแสดงที่มีคุณภาพก็คือฮอลลีวูดนะครับ แล้วก็ได้เห็นมุมมองวิธีการทำงานของเขาแล้ว เราก็มาปรับใช้นะครับ
แม้จะยังไม่ระบุวันฉายนะคะ แต่เจ้าพ่อนักบูก็ยืนยันว่า ถ้าหนังเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่ รับรองว่าจะมันสมการรอคอยแน่นอนค่ะ
ส่วนข่าวนี้นะคะไปที่หนุ่มฟิล์มรัฐภูมินะคะ เดินหน้าทำธุรกิจใหม่เพื่อครอบครัวค่ะ
แม้จะมีทั้งธุรกิจทัวร์และธุรกิจนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศอยู่แล้ว แต่นักร้องหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิก็ยังไม่หยุด make money มีเวลาเหลือมาเปิดสถาบันเสริมความงามเพิ่มอีกหนึ่งกิจการนะคะ โดยเจ้าตัวบอกสาเหตุที่ต้องทำงานเยอะขนาดนี้ เพราะต้องเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว จึงอยากจะคว้าทุกโอกาสที่เข้ามา หวังให้พ่อแม่และพี่ชายสบายค่ะ
ผมว่าคนเราก็ต้องหาความสำเร็จให้กับชีวิตนะครับ แล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่วิ่งหามันอยู่
เป็นคนเดียวที่ต้องดูแลครอบครัวเลย
ถูกต้องครับถูกต้องก็ภาระเยอะนิดนึง ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะมีหลักแหล่งให้กับพวกเขา ตอนนี้ก็โอเคแล้ว happy ครับ
หนักเหนื่อยขนาด
เหนื่อยมากครับเหนื่อยมาก แต่ว่าพอมันเห็นสิ่งเหล่านี้ก็รู้สึกประทับใจครับ รู้สึกว่าแบบหายเหนื่อยครับ
ถึงจะผันตัวไปเป็นนักธุรกิจแต่หนุ่มฟิล์มก็ยังไม่คิดวางมือจากงานในวงการนะคะ เพราะตอนนี้ยังเนื้อหอมมีละครรุมจองคิวอยู่หลายเรื่อง แถมงานเพลงกับ อาร์ เอส ก็ยังคงมีสัญญาอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เพลงก็เราก็ไม่เคยทิ้ง เพราะว่า คอยทำตลอด แต่ทุกวันนี้คนอาจจะเห็นว่าเอ้ยทำไมงานเพลงหายหายไป เพราะว่าช่องทางในใน อาร์ เอส เนี่ยหรือว่าช่องทางค่ายเพลงแต่ละค่ายเพลง เดี๋ยวนี้เขามีช่องทางเป็นของตัวเองแล้ว ผลงานเพลงลิขสิทธิ์เราต่างๆ ก็อยู่ในบ้านของเรา ต้องเป็นแฟนเพลงกลุ่มที่เป็นตัวจริงเท่านั้น ถึงจะเสาะหาแล้วก็ตามเจออะไรเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างที่ที่จะยากนิดนึง
งานเพลงอาจจะยังไม่ได้ฟังกันในเร็วๆนี้ แต่แฟนคลับคนรักฟิล์มก็ดูหน้าหล่อๆในละครไปก่อนก็แล้วกันค่ะ
ข่าวต่อไปนะครับเราจะไปเปิดปาก